ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
อ้าวต่อมาคุณสกุณาเบอร์เน็ตนะครับ คุณสกุณานะครับเป็นโรควัณโรคปอด
สวัสดี ใช่ค่ะ
และก็ริดสีดวงทวาร
ใช่ค่ะ
อันไหนมาก่อนหลังยังไงครับ
ริดสีดวงนี่เป็นมา28 ปี
โอ้โห
ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ทุกข์ทรมานมา28 ปีนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนดื่มเหล้าจัดแล้วก็สูบบุหรี่
อืม อือฮึ
ก็ใช้ยาเหน็บตามโรงพยาบาลก็ยุบไปได้พุชั่วพัก
พอเป็นก็เหน็บยา
ใช่ค่ะ
ไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
นะครับ แสดงว่าพฤติกรรมการขับถ่ายก็ไม่เป็นเวลา
3-4 วันถ่ายทีหนึ่ง
โอ้โห
เป็นคนที่ท้องผูกมากๆถ้าอยากถ่ายก็จะไปซื้อยาเหน็บมา
ยาสวนใช่ไหมฮะ
ทุกวันก็ยังเป็นใช่ค่ะ
เป็นเหมือนยาสวนนะฮะอ่าฮะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ค่ะอาจจะความเคยชินของท้อง แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายปกติแต่ว่าถ้าอยากจะถ่ายคือเป็นคนที่อยากจะถ่ายไวๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช้ยาสวน
ใช่ค่ะ
พอไปเร่งปฏิกิริยาอ่ะแล้ววัณโรคปอดนี่มายังไงฮะ
วัณโรคปอดแรกๆเลยก็จะไออยู่ตลอดเวลาไอมาได้เกือบ3 เดือนป่วยหนักมากก็เลย พี่เป็นคนธัญบุรี
ครับ
ของ5ธัญญะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกลับบ้านหมอก็ตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ก็พบว่าป่วยเป็นวัณโรค
วัณโรคปอด
ใช่ค่ะ
รุนแรงขั้นไหนครับ
อ๋อไปนอนโรงพยาบาลเลย หลังจากนอนโรงพยาบาลพี่ก็ไม่ทานอะไรไม่ได้
อืม
ก็ผอมลงน้ำหนักเหลือ35 กิโล
โอ้ยคืออยากได้จังเลยเนี่ย
วันที่มาบริษัทนี่ยังต้องหิ้วเปาะหิ้วปีกกันมาเพราะเดินเองไม่ได้แล้ว
หมดแรงเลย
ทุกอย่าง
อือฮะ
ผอมหน้าไหม้ดำหมดเลย
โอ้โหตอนนี้
ด็อกเตอร์เคยเห็นนี่วันที่มาวันแรก
อาจารย์เห็นด้วยอ่า
ใช่ค่ะ
ฮะนั่นก็คืออาการวัณโรคปอด อันวัณโรคปอดเกิดจากสาเหตุอะไรครับอาจารย์
ก็ติดเชื้อวัณโรคเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆเราคาดว่ามันไม่น่าจะมีแล้ววัณโรค แต่เผอิญตอนนั้นเอดส์ระบาด
อืม
โรคเอดส์นะคะ
ครับ
มันก็เลยแพร่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคนที่เป็นเอดส์นี่เขาจะไม่มีภูมิต้านทานต่อเชื้ออะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนื่องจากคนที่เป็นเอดส์เนี่ยกินยาแทบทุกอย่างเลย
อืม
เชื้อมันก็จะแข็งแรง นะคะมันก็เลยลามมาติดคนปกติได้ด้วย
โอ
อย่าลื้มว่าคนเป็นเอดส์ก็เดินกลางถนนน่ะนะคะ
มันกลายพันธุ์ว่างั้นเถอะ ครับ
ไอออกมามันก็มีเชื้อลอยมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเชื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงคือ ทุกวันนี้ เชื้อแบคทีเรียทั้งหลายที่ก่อให้เกิดโรคนี่จะเป็นเชื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มาจากสาเหตุที่มีเอดส์ระบาดนั่นแหละฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ แต่วัณโรคมันรักษาได้นะคะมียารักษา
ครับ อืม
หายได้ค่ะ
ครับอาการริดสีดวงเหรอครับ
ยุบแห้งฝ่อเหมือนหัวกระเทียมเข้าไปข้างใน
มะ
แห้งหายไปโดยจาก28 ปีในชีวิตพี่ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้
คือตอนเป็นริดสีดวงก็กังวลว่าริดสีดวงทรมาน
ใช่ค่ะ
พอมาเป็นวัณโรคไอ้ริดสีดวงเนี่ยลืมไปเลย
ก็พอดีน้องสาวมาจากสวีเดน
ครับ
ก็อาจจะมาดูพี่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าทางญาติพี่น้องเขาพร้อมใจกันหมดแล้ว
โห ตอนนั้นอาการรุนแรงงั้นเลยเหรอฮะ
ก็พี่เหลือ35 โลเดินไม่ได้แล้วอะ
35 กิโล ถ้าน้ำหนักก็เท่ากับเด็ก
ตัวพี่เหลือครึ่งเดียว
เด็กสักประมาณ6-7 ขวบเท่านี้เองนะฮะ
ใช่
โอ้
คือพี่ต้องนอนแก้ผ้าทั้งวัน
ไม่เอาแล้วฮะผมไม่เอาแล้วฮะ 35 กิโล
คือเวลาไปเข้าห้องน้ำพี่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คือที่ผมตกใจเพราะว่าญาติพี่น้องนี่เตรียมมา
มาแล้วก็แย่งกันเป็นเจ้าภาพใครจะเป็นคืนแรกแต่ ส่วนตัวพี่เนี่ยไม่มีโอกาสได้รับรู้พี่จะเหมือนคนเหม่อลอยแล้วร่างกายเบาหมด พี่ยังไม่รู้เลยเขามามุงดูอะไรพี่
นี่ผมนึกว่าไม่รุนแรงนะนี่รุนแรงมากๆเลยนะครับ
ใช่
พี่สกุณะโอ้
พี่อยากจะป่วยเป็นโรคนี้ตายเพราะมันไม่ทรมานร่างกายเวลาเราพักผ่อนมันจะเบาหลับไปเลย
วิววิวส่บายนะ
ใช ไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวดเอาไหม
ก็ถ้ามันเป็นวินาทีตรงนั้นมันก็ไปแล้ว
มันก็ไปแล้ว
มีอยู่คืนหนึ่งตอนที่พี่กินอะไรไม่ได้พี่ก็มายกมือคือยังสงสารหลานอีก2 คน
ครับครับ
ก็บอกปู่ขอให้ลูกกินอะไรได้อีกครั้งหนึ่ง พอพี่ทานบีมตัวเนี้ยได้เข้าวันที่4มือเท้า
ตอนนั้นทานปริมาณเท่าไหร่ครับ
ได้วันที่4 นึก
วันละกี่เม็ด
อ๋อวันละ6 เม็ด
วันละ6 เม็ดนะฮะ
ทาน3 เวลาแล้วก็มังคุดวันละถุง
อืมอืม
มือเท้าก็เริ่มอยากจะขยับเองได้
อืม
เพราะที่ป่วยแรกๆจะมีคนเอาข้าวให้พี่กินแล้วก็จะต้องอุ้มพี่ไปอาบน้ำพี่เดินไม่ได้
หยอดน้ำข้าวต้มอะนะฮะ
ถูกต้อง
เออต้องหิ้วปีกไปอาบน้ำเลย
ใช่ พี่ทานบีมได้วันที่4เริ่มกระดิกเองได้
ครับ
เริ่มอยากจะกิน
แขนขามีแรงว่างั้น
อยากกินเปรี้ยวกินเผ็ด
อืม
ก็ให้พี่ตาไพไปนึ่งปลา
อุ้ยเป็นผมใจหายนะเนี่ยอยู่ดีๆขยับได้อยากกินได้อยากกินโน่นกินนี่มันวาระสุดท้ายชัดๆเลยนะเนี่ย
ใช่
ฮะไม่ตกใจเหรอฮะพี่จูนะโอ
ทีนี้ค้นในหมู่บ้านพี่เขาก็ฟังเหมือนกับว่าคนมันใกล้จะตายแล้วมันมีความหวังไง
4 วัน
จ้ะ
มีผลเกิดขึ้นในตัว
มือเท้าก็ดิกเองได้
แล้วทานไปสักเท่าไหร่ ถึงกลับมาฟื้นเหมือนปกติแล้ว
รู้สึกจะ2 อาทิตย์กว่าๆพี่ก็นั่งรถมาหาเมย์อีก
2 อาทิตย์เหรอฮะ
ใช่ให้เมย์มาเอาอีก เพราะพี่เริ่มกินได้เริ่มนอนได้
อือฮะ น้องสาวที่มาจากสวิสนะฮะ
น้องสาวที่มาจากสวีเดนก็ให้ตังค์พี่ไง
อ๋อสวีเดนใช่ไหมอ่า
ก็บอกพี่ล้างอยากกินอะไรเหมือนจะสั่งลา
อ่า
พี่อยากกินสปาเกต
สั่งเสียฮะเขาเรียกสั่งเสียฮะ
พี่อยากกินสปาเกตตี้กับสลัด
อ๋อ
เพราะสามีพี่ก็เป็นชาวอังกฤษ
ครับ
พี่ชอบมาก
อืม
ผลสุดท้ายเขาก็หิ้วมาแล้วพี่ก็กินไม่ได้ พอดมกลิ่นแล้วมันจะอ้วกไง
ตอนนั้นยังป่วยอยู่
อะไรก็กินไม่ได้
ยังหนักอยู่
ใช่
เขาอยู่กับเรานานแค่ไหนฮะ
น้องพี่เหรอเขาอยู่ได้ไม่ถึง10
อ่าฮะ
วันเพราะเขาต้องไปภูเก็ตเขามากับแฟนก็
อ๋อเขาก็ไป เสร็จแล้วก็ทิ้งเราอยู่ตรงนั้น
ทิ้งอยู่กับพี่ตะไคร้ให้เป็นคนดูแล
พอหลังจากนั้นเนี่ยทานไป4 วันเห็นผล หลังจากนั้นอีกสัก2 สัปดาห์
กินข้าวได้อะไรได้พี่ก็ยังนึกไม่ถึงบีมตัวเนี้ยพี่ก็ยังคิดว่าเอ๊ะเรากินยาโรงพยาบาลมาหลายวัน
อืม
เราทำไมไม่แข็งแรงแล้วหมอก็นัดเจอพี่อีกก็บอกว่าสกุณาเธอไม่กินข้าวเธอไม่อยู่ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
เธอต้องกินข้าวแล้วพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เชื่อคำสอนของหมอก็กลับมาพี่ยังต้องกินมันฝรั่งปั่นนะ
อืม
มันฝรั่งกับแครอทต้มแล้วก็ปั่นเหมือนเด็กอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เอาเกลือโรย
อ่าฮะอ่าฮะน้องสาวตกใจไหมครับ
เขาก็สั่งตายกันเรียบร้อย คือน้องสาวที่มาจากเมืองนอกจะขอเป็นคืนแรกเพราะว่าเขาจะต้องรีบกลับสวีเดน
เออ อ่าฮะ เอาพอ10 วันผ่านไปเขาไปอยู่ภูเก็ต เขาโทรมาเช็คไหมอยู่วัดไหนสกุณาหรือเปล่าฮะ
ทางญาติพี่ทางพี่ตาไพพี่โทรไปรายงานตลอดว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ลังมันกินข้าวได้มันไปซื้อไอ้ยามังคุดของมันมากิน
อุ้ยเสียค่าตั๋วเครื่องบินบินมาจากสวีเดนทำไมเนี่ย
พี่จะเรียกแบบลูกทุ่งอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้กูกินมังคุดดีว่ะ
เออ
กูแข็งแรงอะไรจะพูดแบบคือพูดส่วนตัวครอบครัว
อ่า ภาษาบ้านๆแล้วอะไรนั่นแหละ
จะไม่เรียกบีมเบิมอะไรจะเรียกแต่มังคุด
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
มังคุดอะไรวะลังมันทำไมดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออฮะ
ก็บอกว่าเพื่อนน่ะพามากิน
สุดท้ายแล้วก็ทุกวันนี้กลับมาเป็นปกติ
โอ้โหอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ
เชื้อวัณโรคไม่มี ริดสีดวงหายไปเลย
ใช่
คนคนหนึ่งที่เกือบจะ ถึงวาระสุดท้าย พลิกกลับมาเป็นคนปกติอย่างนี้ บิม บิมบิมมีปฏิกิริยาในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยได้ประสิทธิภาพขนาดนี้เชียวหรอครับ
ครับ ตามปกติคนที่เป็น TB หมอเขาจะให้ยาต่อเนื่อง 6 เดือน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วหยุดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่าคุณล้างอาการดีขึ้นแล้วหมอบอกว่าดีขึ้นแสดงความยินดีด้วยก็ยังคงทานยาต่อไปด้วยตามที่หมอบอกนะครับ
ใช่ค่ะ ยังต้องทานต่อค่ะ
ครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเราคงบิมคงจะไปเคลมเครดิตทั้งหมดไม่ได้ ว่ามันทำให้อาการ TB เนี่ยมันหายไปภายใน2 เดือน มันจะอาจจะมีการร่วมด้วยช่วยกัน วันที่คุณล้างเข้ามาผมจำได้
ค่ะ
หน้าดำมากๆนะแล้วก็อาการตอนนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจเลยแต่ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณล้างดีแน่ๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเร็วขนาดไหนนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็บอกให้ เต็มที่ใช่ไหมบอกให้เต็มที่
ใช่ค่ะ
นะก็คือว่ามันไม่มีทางที่จะทำให้เสีย อาการลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าอาการสุดท้ายอ่ะนะฮะก็เลยบอกว่าให้เต็มที่ แล้วจากประสบการณ์เราก็รู้ว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆมีแต่ทำให้ดี ผมสาเหตุที่ผม มั่นใจว่าที่มันจะทำให้ดีก็เพราะว่า องค์ประกอบหนึ่งของแคปซูล Operation BIM เนี่ย
ครับ
จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการของนักเคมีนะครับนักชีวเคมี ของนักเคมีนี่แหละก็พบว่ามันสามารถจัดการกับเชื้อ TB ได้อย่างรวดเร็วมากในห้องปฏิบัติการนะครับหรือ ในหลอดทดลองในหลอดทดลองแต่ในตัวคนเนี่ยยังไม่มีการทดสอบ
ในแลบอ่า
แล้วผมเชื่อว่า มันคงไปออกฤทธิ์ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันไปจัดการกับเชื้อ TB โดยการไปสัมผัสกัน นะสิ่งที่เราเชื่อเราคิดว่ามันจะไปรักษา TB ได้หรือไปทำให้ TB เนี่ยหายไปตัวได้โดยการที่ ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันไปสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
ทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันมีอยู่หลายหมื่นล้านเม็ดอ่ะ มันมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่มาหือมามากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเข้าไปบิมเข้าไปนิดๆหน่อยๆแค่มันไปกระตุ้น TH1 ให้มันมากขึ้น แล้วเม็ดเลือดขาวหลายหมื่นล้านเม็ดมันก็ทำหน้าที่ตรงนั้นแทนเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันถึงได้ฉมังแล้วการที่เราแนะนำให้ใช้เยอะๆก็เพราะรู้ว่าใช้เยอะมันก็ยิ่งได้ผลเร็วโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วกรณีใช้ควบคู่กันเราก็มีทราบอยู่เหมือนกันว่ากลไกเนี้ยถ้าหากว่าใช้ควบคู่กันเมื่อไหร่ ความสามารถในการขจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายก็เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวอย่างกรณีของเชื้อ
ครับ
TB นะฮะเข้าไปปั๊บนะมันก็ไปจัดการเป็นปัญหาของไอเซลล์ติดเชื้อนะเซลล์ก็ติดเชื้อ TB
ครับ
Operation BIM เข้าไปแล้วมันสร้าง interleukin สร้าง interleukin TNF alpha นะฮะ
อืมอ่าฮะ
TNF alpha แล้วก็ interferon gamma
ครับ
เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ตัว interferon gamma เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นยาอยู่แล้วอ่ะสามารถจัดการกับเชื้อที่เข้าสู่ร่างกายส่วน
ครับ
TNF tumor necrosis factor เนี่ย ที่ Operation BIM เข้าไปเพิ่มขึ้นมา1เท่าตัวนี่นะครับ มันไปทำให้ เซลล์ที่ติดเชื้อ
อืม
ฆ่าตัวตาย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ติดเชื้อ TB ก็จะฆ่าตัวตายมันเป็นคล้ายๆใบสั่งให้เซลล์ฆ่าตัวตาย
ครับ
เขาเรียก apoptosis นะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของมันในการจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อ
อืม
TB จึงได้ฉมังมากๆจากการที่มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากการสัมผัสกับเชื้อ TB นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ทำให้
ครับครับ อืม
คุ
หลัง
ณล้าง อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะภายใน4
ครับ
เดือน 6 เดือน4 วัน 6 วันเนี่ยก็เพราะว่าโดสที่ให้เพิ่มขึ้นถ้าใช้ครั้งละ2 เม็ดก็คงจะต้อง 2-3 อาทิตย์เป็นเดือนละมั้งกว่า
อืม
จะรู้ตัวแต่ อย่าลืมว่า TB เนี่ยมันก็ จัดการต้องแพร่ไปเรื่อยๆนะถ้าเราใช้น้อยมันก็อาจจะไม่ค่อยทันก็ได้เพราะนั่นคือสาเหตุที่เราบอกว่าใช้มันเต็มโดสเลย
ไม่หาย ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าบิมไม่ใช่
ไม่ใช่ยาครับ
ยา เราเป็นอาหารสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องรับประทานควบคู่กับยาที่คุณหมอได้สั่งไว้ด้วยนะครับสำหรับการบำบัดอาการโรคต่างๆครับขอบคุณทั้งสองท่านในช่วงเวลานี้มากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ